กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนหรือว่าสิเป็น เอฟ ซี ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงจันทร์ Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง โดยมื้อนี้ก็ลุงจันทร์ก็ได้มาบ้านน้องแดงน้อยอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลยตอนนี้ลุงจันทร์ก็ได้ยืนอยู่ขอบทางบ้านน้องแดงน้อยเนาะ ตอนนี้ลุงจันทร์ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งไปชมสร้างเพิ่นกำลังก่อห้องน้ำพ่อแม่พี่น้องเลยกำลังบุกกันเนาะเพราะว่าสิเร่งด่วนเนาะพอให้เด้วภายในมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องก็ว่าสิเด้วหรือบ่ก็ยังบ่ฮู้เนาะก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องโดยโอเคพ่อแม่พี่น้องลุงจันทร์ก็มาฮอดจอดถึงบ้านของน้องแดงน้อยเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ลุงจันทร์ก็กำลังเดินเข้ามาหาสร้างเพิ่นอยู่เนาะ ว่าเพิ่นแล้ว เป็นที่เรียบร้อยแล้วบ่เนาะ สาธุหากำลังก่อพ่อแม่พี่น้อง อุ้ย สบายดีเด้อสร้าง สบายดี สร้าง
ลิ้นดับหักมา
พ่อใหม่ โดย
น่าเห็นบ่ได้ดินดินแล้วว่ะ
สบายดี สบายดีสร้างพ่อใหม่เนาะ
เออ
โอ
ส้บายดี
โดยสร้างฝีมือดีพ่อแม่พี่น้อง
อืม
อืมอันนี้ก็ก่อมื้อนี้เนาะ
อืม
ใช่สานักร้องบ่ได้มาบ่
บ่บ่ได้มามัน
โอ้ ผู้นักร้องบ่ได้มาเนาะ แต่งตัวเพื่อชีวิตหน่อยหนึ่ง <laughs> ฟ้ากอมานี่บ่นี่
อืม
โอ
เดี๋ยว้นี้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้
ไวหลายเนาะ ไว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 
ไว้บ่ถึง
สมชื่อเสียงอยู่เนาะ
โอ้ยังอยู่ช้าเลย
ก็บ่ซ่าดอกซ้ำนี่ ก็มาสามคนคือเก่าเนาะ
อืมครับ
โอ้
ทีมงานปลาคอปลาคอใหญ่
ปลาคอใหญ่บ่ ทีมงานปลาคอใหญ่พ่อแม่พี่น้อง
อืม
เพิ่นก็มีฉายาใหม่อะเนาะทีมงานปลาคอใหญ่เพิ่นว่า ทีมงานของสร้างเพิ่นน่ะเนาะ โอ
บ้าน้นาตะเต่า
โอ้บ้านนาตะเตา
อืม
โอเคพ่อแม่พี่น้องถ้าพี่น้องท่านใดเนาะอยากจะ ติดต่อสร้างเนาะทีมงานปลาคอใหญ่กับ ทีมงานนาตะเตาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ้านนาตะเตาเนาะ ก็ติดต่อมาทางช่องลุงจันทร์ได้ก็
เออ
สิติดตามให้เนาะ ทางสร้างทาง
ได้เอารถมารับเอาได้ผึดไปได้มีรถ
โดย ก็เพราะว่า ทีมงานชุดนี้ก็ถือว่าฝีมือดีพ่อแม่พี่น้องอะ ขุดห้องน้ำบ่มีอยู่จำนวนหกท่อนเนาะกับภายในครึ่งมือเนาะ ภายในครึ่งมือกับบ่ฮ้อนมือ
หินก็บ่ย่านเนาะ
หินกับบ่ย่านเพิ่นว่า
ย่านจะบ่มีหินอีกเพิ่นว่า
แม่น เพิ่นว่าย่านแต่บ่มีหินขุดเพิ่นว่า หินเพิ่นบ่ย่านเนาะ ย่านบ่มีหินขุด ก็น่าสนอกสนใจเนาะทีมงานสุดนี่เนาะเพราะว่าหินบ่ย่าน แต่บาง สร้างกันเนาะก็คือว่ามีหินนี่เขาก็สิบ่อยากขุดได้หลายสร้างเลย
โอ้ยเขาวีแล้วเขาไปแล้ว
แม่น
มันมีบ่ย่างย่างแต่มัน หินมันหน่อย
<laughs> โดย เขาก็บ่อยากขุดแล้วเนาะ
โอ้ยเขาไปพูดแล้ว
หิน แม่น อันนี้บ่ย่านหิน
ทีมงานที่นี่บ่ย่านได้ปากคนไหน
ทีมงานปากคอใหญ่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าอยากจะเอาเพิ่นไปเฮ็ดเวียกหรือว่าสิไปก่อสร้างเนาะขุดห้องน้ำเนาะ ถ้าติดต่อเพิ่นได้เนาะก็ติดต่อมาทางช่องลุงจันทร์ได้ ก็ยินดีที่จะไปตามให้เนาะ ตอนนี้ทางน้องสร้างเพิ่นก็ก่อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ อีกคนหนึ่งก็ก่อล้านนางพุ่นเนาะ อันนี้ก็ทีมงานนี่ก็บ่แม่นคนอื่นคนไกลพ่อแม่พี่น้องก็ทางลูกเขยเพิ่นเนาะลูกเขยแล้วก็ลูกชายเพิ่น เอ่อใส่เสื้อสีแดงๆน่ะก็คือพ่อตาเนาะ พ่อตาเพิ่นพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็คือลูกชายของสร้างเนาะ ก็สิมาเป็นสร้างเบิด สร้างเบิดครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่ทีมงานเลยเนาะ
แม่นเป็นทีมงานก็คือ คนในครอบครัวของเพิ่นเนาะที่มานี่ เอ่อแค่แน่แต่บ่แดดปานใดมื้อนี้เนาะ
อืม ใครจะได้
อืมมื้อนี้บ่แดดปานใดมื้อนี้ก็บดบด มื้อนี้ยันบ่ค่ำล็อกเจ้าก็เบิ่งแล้วนี่
หืม
บ่ค่ำนี่
คำเราเลย
อืม ค่ำก็เจ้าเฮ็ดแนวอื่นก็นี่บ่ค่ำนะ
เอาทำเลย
อืมก็บ่ค่ำ
อันนี้ไว้
อืม ก็ไวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อก็ได้ตั้งหัวส้วม แล้ว มุงหลังคาแล้ว
โอ้เฮ็ดปวกออกแล้วบ่ทั้งวัน มันไหน
ออกก็มีห่างๆเนาะ
เออ
ออกอยู่ห่างออกบ่ได้
เออเขาไปหาท่านได้อยู่ แสงมาหนึ่ง
โอ้แถวแถวบ้านน้อยนี่บ่
เออ
น้ำโคกนี่แหละ
เออ
โอ้โคกก็ออกเนาะ อืม
มีจูน
จูมบ่
อืมจมทั้งคนดินเลย
โดย กำลังจูมอยู่เนาะ
อืม
แต่มันแห้งเกินน่ะมันก็เลย สบายดีพ่อ
ไม่ได้ไปด้วย
โดยสบายดีเฮ็ดหยังเนาะพ่อเฮ็ดหยังเนาะ
ว่าเออนั่งมึงไม่เห็นแล้ว
นั่งเดดซ้ำเนาะ
ด้วยช่วยสร้างคนแล้ว
อันนี้ก็คืออิหยังพ่อแก้ว
แก้วเพื่อจะใช้นี่แหละ
โอ้มาใส่ห้องน้ำนี่
โดยโดย
โอ
ห้องน้ำ
โดยโดยมีหกโตเนาะ
มีแก้ว มีหก
มีมีหก อันพ่อแม่พี่น้องเลย ทางพ่อของน้องแดงเพิ่นก็นั่งพักผ่อนเนาะ
โดยโดยแบบพรเพิ่นแล้ว
เพราะว่าฮ้อนแดดพ่อแม่พี่น้องเลยแดด
โดย
บ่เลี้ยว
นั่งเบิ่งเพิ่น
อบอู้อีหลีมื้อนี้
ถ้ามันเลี้ยวร้ายกัน
โดยโดย
กินข้าวเที่ยงอะยังพ่อ
นั่งเบิ่งเพิ่น
ถ้ามันจางคือ
กินกับทำหงแน่
โอ
เนี่ย
ไก่แน่
้ตัว
ถ้ามันเลี้ยวเหนียวเลี้ยว
ปิ้งไก่
โดย
เฮ็ดนี่หน่อย
ก็แซ่บแล้วค่ะ
ญาติเขาเดียว
เออก็แซ่บเลย
เนาะ
กูนี่ใช่
ปิ้งไก่เนี่ยตำบักหุ่งเนี่ยเนาะ
มันแซ่บแล้ว โดยโดย
โดย
มันไก่ต้องมาหุงแน่
โดยโดย
ก็แซ่บแล้วว่าท่านแหละ
นี่ก็ฮ้อน คักอลีเนาะ
โดยโดยฮ้อนแล้ว คนมุงสร้างกับมุงว่ะ
ก็ เป็นจังไดพ่อได้ห้องน้ำได้เฮือนได้ซ่านได้เป็นจังไดจิตใจของพ่อเนาะ
จิตใจกันชื่นบานแล้วนี่บอกดีใจ
ชื่นบาน โอ้ ดีอกดีใจเนาะ
โดยนี่บอกดีใจแล้ว
อืม ก็ พอตั้งแต่มาเกิดมาเนาะก็มีมื้อนี้เนาะก็สิได้เป็นคักๆเนาะก็ว่าได้เฮือนคักเนาะ
โดย โดยโดย
ก็ได้ห้องน้ำน้ำเนาะ
ในห้องน้ำเนี่ยในเฮือนเนี่ย
โดยก็เป็นกำลังใจให้พ่อเด้อสู้ต่อไปเนาะ
เออ โดยโดย โดยโดยอ่ะมันนี่ไม่แห้ง
โดย ก็ดีอกดีใจน้ำพ่อลายเนาะก็เพิ่นว่าได้
โดย มันบอกดีใจแล้ว
เฮือนใหม่
เออ
ก็มีแต่เก็บ กวาดความทำความสะอาดเบิดเท่านั้นพ่อเอ้ยเนาะเพราะว่าได้เฮือนงามที่สมบูรณ์แบบเนาะแล้วเราก็ได้ห้องน้ำมาแล้วก็มีแต่
โดย โดยโดย โดย ในห้องน้ำเนี่ย
ทำความสะอาดเดินบ้านเนาะที่ให้เป็นเนาะ
เดินบ้านแล้วเป็นหญ้าไปอย่างนี้แหละ
เพื่อว่า โดยกันว่าบ่ให้ฟืนไฟเกิดเนาะ
โดยเก็บ โดยไป โดย อนามัยแล้วมาเช่านี่ก็อนามัยอยู่เช่านี่สิ
แม่น โดยต้องอนามัยนะพ่อเด้อ
โดย น้ำหมอกอนามัยไปนี่แหละ
โดย
อ่ะนี่บอกดีใจแล้วบัดนี้
เจ้า
อืม
ก็ลูกโอ้ลมกับลูก
ไป ห้องน้ำใหม่แล้ว
กับพ่อเนาะก็นานพอสมควรเนาะ
โดยโดย
เดี๋ยวลูก
โดย
ขออนุญาตไปทางพุ่นแล้วพ่อทาง
โดยโดยโดยนะ
เพื่อนเจ้ารีวิวโดยสบายด
โชคดีโชคดีลำรวยลำรวยโดี ย
ตอนนี้สร้างเพิ่นกำลังบุกอยู่พ่อแม่พี่น้องกะเลดเปียงๆเลยเนาะ สร้างก็ถือว่าเป็นสร้างที่ทนทาน ได้ดีที่สุดเนาะ สร้างเพิ่นก็มาสามคนพ่อแม่พี่น้องเลย มาเฮ็ดห้องน้ำเนาะมาก่อสร้าง ทางต่อเติมเนาะก็มี สองคนพ่อแม่พี่น้องต่อเติม ในครัวเพิ่นเนาะก็เฮือนครัวของบ้านเฮานั่นแหละ ตอนนี้ลุงจันทร์ก็ได้ถ่ายทำบรรยากาศเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะ ก็หลังคาก็ยังบ่ได้ใส่โค้งพ่อแม่พี่น้องเลย
ลูกชายใหญ่ได้เดี๋ยวนี้เนาะ
ก็ตอนนี้ก็ไม้เพิ่น ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องก็ยังบ่ได้ใส่โครงหลังคาเนาะอาจสิเป็นตอนแรงพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเพิ่นก็ทางไอ้สร้างเพิ่นก็ถือว่าไวที่สุดเนาะสร้างทีมงานป่าคอใหญ่พ่อแม่พี่น้องเลย บ้านป่าตัดเต่า ทางบ้านเพิ่นเนาะ ก็สร้างสุดนี้ก็ไว้ พอสมควรพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดเนาะสนใจสร้างสุดนี้เนาะก็ไปก่อสร้างไปต่อเติมเฮือนซ่านเนาะก็ติดต่อมาทางช่องลุงจันทร์ Channel ได้เนาะก็ยินดีที่จะเป็น สะพานบุญหรือว่าไปตามให้ได้พ่อแม่พี่น้องเลย ทางไอ้สร้างมันก็ ฮ้อนแห้งพ่อพี่น้องเลยก็เก็บ ผ้าแตะผ้าไม่จางเนาะก็ขึ้นปิดก่อนเนาะเพราะว่า บ่ไหวอีหลีเพิ่นเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็ไปเบิ่งในครัวของน้องแดงน้อยพ่อแม่พี่น้องว่าแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วบ่เนาะที่ต่อเติมเนาะโดยไปเบิ่งกันเลย ป้าโทษพ่อแม่พี่น้องทางในครัวของน้องแดงน้อยเนาะก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วพ่อแม่พี่น้องก็ต่อเติมเนาะอ่าข้างเทิงนี่ก็สิมีสอบทานเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิมีอาหารการกินเป็นติ๊บข้าวมันก็ห้อยไว้เป็นพวงพ่อแม่พี่น้องเลยตอนนี้ก็ทางในครัวของน้องแดงเนาะก็แล้วจบสมบูรณ์แบบเนาะทางไอ้สร้างมันก็เด้งมือให้พ่อแม่พี่น้องเลยโดยตอนนี้ลุงจันทร์ก็จะได้ถ่ายห้องของน้องแดงเนาะอันนี้ก็เป็นประตูพ่อแม่พี่น้องเลยทางเข้าห้องของน้องแดงเนาะก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะน้องแดงก็มื้อนี้เนาะอาจสิได้เข้านอนเนาะมื้อนี้เนาะเพราะว่าคืนสองคืนก่อนก็เฮ็ดก็ยังนอนอยู่กับพ่อกับแม่อยู่พ่อแม่พี่น้องเลยตอนนี้ก็น้องแดงน้อยเนาะก็สิได้เป็นส่วนตัวของตัวเองเนาะประตูห้องของน้องแดงน้อยพ่อแม่พี่น้องเลยโดยเดี๋ยวลุงจันทร์สิถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเฮือนซานของน้องแดงน้อยเนาะก็สิออกมาลานนอกพี่พ่อแม่พี่น้องก็สิถ่ายส่งเข้าไปเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็คือในครัวของน้องแดงน้อยเนาะก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ต่อเติมเนาะถ้าพี่น้องท่านใดเนาะอยากจะช่วยเหลือทางครอบครัวของน้องแดงน้อยอีกเนาะก็ติดต่อมาทางช่องลุงจันทร์ Channel ได้ก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้เนาะก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องทาง เอฟ ซี เนาะที่ติดตามช่องลุงจันทร์มาโดยตลอดเนาะก็คลิปลุงจันทร์ก็สิได้ล่ำลาพ่อแม่พี่น้องเนาะก็จบลงเพียงเท่านี้เนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อกล่าวคำว่าสบายดี